ตั้งสติและทำใจต้องนั่งนิ่งๆเก็บทรงดีๆอย่าให้เขารู้เราเมาดีกี่หรือว่าจะเป็นอาการ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับ สำหรับในสัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนเรื่องนะครับ เปลี่ยนเรื่องแล้วนะ เป็นเรื่องใหม่นะครับสำหรับ คาบนี้ของเรานะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะเจอกันไปตั้งแต่ป .4 ป .5 ป .6 นะครับ แต่ความยากของมันก็จะมีความเพิ่ม ความยาก เพิ่มระดับความยากขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ แต่ว่าในส่วนของ ในคาบนี้เนี่ยเราจะเรียนในเรื่องที่ ถามว่ายากไหมนะก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับนะในป .4 นั้นไม่ค่อยยากเท่าไหร่เอามาดูกันโค้ชมีเกมมาให้เล่นก่อนที่เราจะ เริ่มเรียนนะมีเกมมาให้เล่นก่อน1เกมนะเอามาดูนี่โค้ชมีรูปอะไรไม่รู้เนี่ย เป็นพืชชนิดหนึ่งเนี่ยนะเป็นพืชชนิดหนึ่งนะ แล้วก็ มีคำว่าเข้า แล้วก็มีคำว่าปาก มีรูปปากแล้วก็ตัวอะไรไม่รู้นี่ นะตัวอะไรไม่รู้อ้าวลองดูสิ เรียกว่าอะไรอันนี้อะไร อ้อย เข้า ปากปากอะไร ปากช้างนั่นเองนะครับอันนี้คืออะไร อ้าวมีคำว่าลูก ลูกตัวอะไรไม่รู้เนี่ยลูกอะไรไม่รู้ในจุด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 มือลูกอะไร อันนี้เป็นลูกไก่ ใน กำ มือนะหลายคนรู้แล้วนะครับว่าเราเรียนเรื่องอะไรนะครับวันนี้นะเอาไปต่อมีอีกพอ นี่ลูกอะไรไม่รู้ อวัยวะหนึ่งแล้วก็ลูกอะไรไม่รู้แล้วก็อวัยวะหนึ่งอ้าว อะไรพออะไร พอ หอม ปาก หอม คอนะครับ อ้าวมาดูความหมายนะครับเอาอย่างที่อันนี้นี่มีอีกรูปหนึ่ง อันนี้ก็ขาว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 แต่มีหนึ่งตัว และนี่มันคือตัวอะไร มันคือเจ้าแกะ แกะสีอะไรแกะดำนั่นเองนะครับนะเอามาดูความหมายของมัน เอาอย่างที่บอกนะครับว่าบางคนจะรู้แล้วนะวันนี้เราจะเรียนเรื่องของ สำนวนนะครับ สำนวนอ้าวอ้อยเข้าปากช้างนะครับนะมันก็จะหมายถึงว่า สิ่งใดที่มัน เขาเรียกว่าอะไรประมาณว่า นำสิ่งที่ชอบนะครับเอาไปให้สิ่งที่คนเอาไปให้คนที่เขาชอบในสิ่งนั้นอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็จะได้สิ่งนั้นแน่นอนนะครับเรียกว่าอ้อยเข้าปากช้าง นะครับ ส่วนลูกไก่ในกำมือเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่า บุคคลที่ อาจจะไม่รอดนะครับหรือรอดขึ้นอยู่คนที่ กุมชะตาไว้นะครับนะเช่นเนี่ยคะแนนพวกเธอเนี่ยครูโอ๊ตถือคะแนนพวกเธออยู่นะเธอก็เหมือนลูกไก่ในกำมือยกตัวอย่างนะครับเหมือนลูกไก่ในกำมือคือครูโอ๊ตจะ ตัดคะแนนพวกเธอก็ได้หรือครูโอ๊ตจะเพิ่มคะแนนพวกเธอ บีบก็ตายขายก็รอดนี่คือลูกไก่ในกำมือนะครับนะคือทำอะไรก็ได้จะทำอะไรก็ได้นะครับ นะพอหอมปากหอมคอคือเรื่อยๆไม่มากหรือไม่น้อยจนเกินไปนะครับนะแกะดำนี่ตรงตามความหมายเลยคือ ไม่ตรงตามความหมายนะต้องแปลนิดนึงนะคือ เราไม่ได้เอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับไม่ได้เอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับแกะนะแต่คือแกะดำเนี่ยมันไม่มีมันส่วนมากมันจะเป็นสีขาวถูกไหมแต่การที่พูดถึงแกะดำคือสิ่งที่แปลกแยกออกมานะครับนะ นี่คือเรื่องสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนะครับแต่ถ้าอยู่ในป .4 เนี่ยควรจะเน้นตรงนี้นะ เน้นตรงสำนวนนะอ้าวแล้วถามว่า3คำนี้นะมันมีความแตกต่างกันอย่างไรเอามาดูนะครับ สำนวนเนี่ยนะคือ นะ ถ้อยคำ ที่ คมคาย คมคายคืออะไรนะครับ ทีนี้พอคมคายปุ๊บต้องสั้น สั้นไม่พอนะครับพอคนฟังเนี่ยได้ยินปุ๊บจะแปลตรงตัวไม่ได้ต้องคิดต่อนะครับนะ ต้องคิดต่อ นะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังนะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะ ส่วนสุภาษิตนะครับนะ สุภาษิต สำนวนก่อนนะสำนวนนี้คือต้องสั้นนะแล้วคนฟังนี่ต้องคิดต่อนะครับนะสุภาษิตมักจะเป็น ถ้อยคำ อีกเหมือนกันที่ดี นะครับนะถ้อยคำที่ดีนะครับใช้สอนนะครับ ใช้สอนในทางดีนะครับนะถ้าเป็นสุภาษิตจะใช้สอนในทางดีนะครับนะ พังเพยนะครับนะ เป็น ใช้สอน แต่เป็นในเชิงของการเปรียบเทียบ คำพังเพยเนี่ยมันจะไม่สั้นเหมือนสำนวนนะคำพังเพยจะไม่สั้นเหมือนสำนวนนะ มันจะค่อนข้างจะยาวกว่านิดนึงนะครับ ยาวกว่าสำนวน นะครับแต่บางที่ก็บอกว่าสำนวนเนี่ยนะ สามารถแตกออกได้เป็นสุภาษิตและคำพังเพยนะครับนะอันนี้แล้วแต่หนังสือแต่ละเล่มนะบอกกันไว้นะครับนะ แต่ถ้าเวลาเราดูข้อสอบนะให้ดูไว้ประมาณนี้นะครับนะ เอาทีนี้มาดูความหมายที่ดูอยู่ในใบความรู้ของเรานะครับนะสำนวนคือ เอาถ้อยคำที่คมคายนะครับมีความหมายไม่เหมาะกับถ้อยคำก็คือ คนอ่านเนี่ยทำไมต้องตีความต่อนะครับเช่น ครูโอ๊ตบอกว่ามือแข็ง มือแข็งหมายถึงคนที่มือแข็งไหมหมายถึงคนที่มือเป็นมือกลายเป็นหินใช่ไหมใช่ไหมไม่ใช่นะครับแต่มือแข็งคือคนที่ ไม่ไหว้ ผู้ใหญ่มักจะบอกว่ามือแข็งนะครับแต่ถามว่าหมายถึงมือที่แข็งไหมไม่ใช่แต่คนฟังปุ๊บ ถ้าแปลตรงตัวคือแปลว่ามือแข็งผิดต้องแปลว่าไม่ไหว้นะครับคือคนฟังต้องคิดต่อนะ ต่อไปใจดำแปลว่าหัวใจสีดำไหมใช่ไหมไม่ใช่นะครับแต่ใจดำในที่หมายถึง คน ใจร้าย คนใจร้าย นะครับ นะสุกเอาเผากินคือประมาณว่า ทำส่งๆนะครับนะทำไปวันๆนะ ทำไปวันๆทำไปวันๆปากหนักปากหนักใช่แบบปากหลายกิโลใช่ไหม คนปากห้อยนี่ใช่ไหมไม่ใช่นะครับปากหนักคือ ไม่ยอมพูด นะครับคนที่ไม่ยอมพูดไม่ยอมตอบอะไรเลยนี่คือคนปากหนักนะครับนะหนักใจ อยู่ดีน้ำหนักตัวขึ้น10กิโลเพราะว่าหัวใจหนักขึ้นใช่ไหมไม่ใช่นะครับแต่หนักใจคือ การตัดสินใจที่มันยากนะครับ การตัดสินใจยากนี่คือหนักใจนะครับนะ ต่อไป สุภาษิตนะเอ้า ย้ำก่อนว่าถ้าเป็น สำนวนเนี่ยนะเห็นไหมมันจะสั้นนะครับตามความเข้าใจนะก็คือต้องสั้นแล้วก็ต้องตีความต่อนะครับต้องสั้นแล้วต้องตีความต่อนะสุภาษิตนะครับจะสอนตรงๆนะครับสอนตรงๆสอนในทางที่ดีนะครับนะอันนี้ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนี่ให้เน้นตรงนี้คนงามเพราะแต่งคนเนี่ยจะงามต้องแต่งตัวได้นะต่อไปนี่คือชัดเจนที่สุดนะย้ำตรงนี้ ดอกจัน2ข้อนี้ไว้นี่คือลักษณะที่ชัดเจน นะของ สุภาษิตคือสอนตรงๆให้คนเป็นคนดีนะครับคือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วคนฟังปุ๊บไม่ต้องไปตีความต่อแล้วนะครับนะฟังปุ๊บก็กลายเป็น อย่างนั้นเลย นะครับนะฟังปุ๊บก็กลายเป็นอย่างนั้นเลยฟังปุ๊บก็คือเข้าใจตามนั้นเลยนะเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับก็คือฟังปุ๊บรู้แล้วว่าเราต้องใส่ใจคนอื่นนะครับนะประมาณนี้นะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะจำไว้ นะครับคำพังเพยนะครับนะคล้ายๆกับสำนวนนะคล้ายกับสำนวนตรงที่พอฟังปุ๊บต้องเอาไปตีความใหม่แต่ถ้าเป็นคำพังเพยนะครับนะ มันจะต้อง เปรียบเทียบกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะเปรียบเทียบกับอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นอันนี้ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำแต่ความหมายนะมันไม่ได้หมายถึงการตำน้ำพริกหรอกนะ มันหมายถึงการลงทุน ที่ ขาดทุน นะครับขาดทุนนะคือทำแล้วก็เอาไปทำทิ้งทำกว้างนะครับแต่ไม่อาจจะไม่ได้หมายถึงการทำน้ำพริกก็ได้นะบางคนอาจจะไม่ได้ทำธุรกิจทำน้ำพริกเหมือนกันทุกคนนะครับนะแต่ว่าเขาพูดถึงการลงทุนที่มันขาดทุนนะไม่คุ้มตามที่ลงทุนไปนะครับนะขี่ช้างจับตั๊กแตนนะก็ไม่ได้หมายถึงคนที่ขี่ช้างไม่ได้หมายถึงคนที่ต้องจับตั๊กแตนนะแต่หมายถึงว่า ช้างเนี่ยมันตัวใหญ่นะครับการลงทุนไปหาช้างมาเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก แต่เราต้องการจะทำแค่การจับตั๊กแตนตัวเดียวคุ้มไหม ไม่คุ้มนะครับหมายถึงการ ลงทุนมาก แต่ ได้ผลน้อย นะครับนะ นี่คือคล้ายๆกับสำนวนคือมันต้องฟังปุ๊บแปลความต่อแต่มันจะมีความยาวกว่ามีการเอาไปเปรียบเทียบเนี่ยลักษณะนี้เปรียบเทียบกับช้าง กับเปรียบเทียบกับการขี่ช้างนะครับอันนี้เปรียบเทียบกับการตำน้ำพริกอะไรอย่างนี้นะครับนะ เอาทีนี้มาดูแบบฝึกหัดของเรานะครับนะ อันนี้เป็นสำนวนนะครับข้างนี้เป็นสำนวนนะสำนวน ข้างนี้เป็นความหมายนะถามว่าก๊อปเน็ตไปดูไป search ได้ไหมไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่ากันแต่ว่า ต้องทำนะครับต้องทำอ้าวโค้ชทำเป็นตัวอย่างสักหนึ่งข้อนะ อ้าวดูที่ความหมายก่อนโค้ชเห็นตรงนี้ยาวดี มีความรู้ความสามารถแต่เมื่อถึงเวลาเนี่ยนะไม่แสดงออกมาให้เห็นนะครับแต่เมื่อไม่ถึงเวลานะก็จะไม่แสดงออกมาให้ใครเห็นนะครับคนประเภทนี้เรียกว่าคนคมในฝักนะครับนะ เรียกว่าคมในฝักนะ ดูอีกอ่ะพูดจาหว่านล้อมนะครับยกยอสรรพคุณ ยกยอบุญคุณเพื่อขอสิ่งที่ประสงค์นะครับนะเพื่อขอสิ่งที่ประสงค์นะอาจจะเป็นชักแม่น้ำทั้งห้านะ อาจจะนะลองดูนะครับลองไปทำกันเองดูนะ อ้าวนี่คือใบงานตอนที่2นะใบงานตอนที่2นะครับ ใบงานที่2ไม่ใช่ใบงานตอนที่2นะครับนะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะครับอ้าว ย้อนก่อน ให้นักเรียน ทำอะไรอ่ะ เติมสำนวนที่กำหนดให้ลงในช่องว่างนะครับนะเอามาดู คุณแม่เดี๋ยวโค้ชจะเฉลยประมาณข้อหนึ่งนะครับนะคุณแม่เลี้ยงลูกอย่างทนุถนอมนะครับราวกับ อะไรดี เลี้ยงทนุถนอมมากเลยแบบไม่ให้ใครมาจับไม่ให้ใครมายุ่งย่ามกายอะไรเลี้ยงลูกอย่างกับไข่ในหินนะครับ นี่นะครับนะนี่โค้ชเฉลยไป1ข้อนะครับที่เหลือไปทำกันเอง ย้ำอีกครั้งนะครับสามารถที่จะค้นหาอินเทอร์เน็ตค้นหาทางอินเทอร์เน็ตอะไรก็ได้นะเพียงแต่ว่าเราต้องได้ความรู้และเอามาทำการบ้านนะครับแล้วก็ใครไปค้นหานะครับก็จดไว้ว่าหนูค้นคำนี้ค้นคำนี้มาทีนี้เราจะได้จำอยู่ในสมองได้นะครับนะสำหรับวันนี้นะครับเรื่องสำนวนสุภาษิตของอำเภอของป.4 ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ